สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง อันลุงวิมล พามาติดตามเบิ่งอัน หญ้ามันมาเลพี่น้องที่ปลูกแห้งไว้ ปลูกแบบแห้งบ่แม่นปลูกแบบน้ำ มาเบิ่งว่ามันเกิดบ่ติดบ่พี่น้อง หญ้านี่ปลูกมาได้จักประมาณจัก เกือบเดือนนั่นเด้พี่น้องแต่ว่ายังบ่ถึงเดือนหรอก นี่พี่น้อง เป็นหญ้ามันมาลี กระแตกอยู่พี่น้องก็ขึ้นอยู่ ปลูกไว้ในเล่า บ่ถึงเดือนถึงเดือนดอก แต่ว่าเขาปลูกแบบแห้ง ปั้นแห้งปั้นแห้งๆแล้วก็จังอัน สูบน้ำใส่ กำลังขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ ก็เป็นหญ้ามากน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เขาต้องมีน้ำพรมน้ำหดเด้ อันฟังนี่น่ะมันมันน้ำมันท่อพี่น้องฟังนี่ สูบน้ำใส่ฟังนี่ น้ำมันซุ่มก็ขึ้นดีอยู่ก็หนาอยู่ แต่ว่าก็เป็นการกำลังสร้างตัวสร้างลำต้น หญ้ามันมาเลนี่ขึ้นใหม่ๆมันจะบ่ตั้งเลยพี่น้อง มันสิเลื่อยไปก่อนมันสิมันสินอนไป คือเป็นการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ออกให้มันเต็มให้มันเต็มเนื้อที่นี่พี่น้องนี่ เพิ่นสินอนออกไปจังซี่ ระยะเดือนแรกนี่สิบ่ขึ้นถือบ่ขึ้นตรง แต่ว่าก็หนาแน่นอยู่แต่ว่าต้องมักน้ำจักหน่อย นี่มันมองนี่มันมันซุ่มน้ำมันก็ขึ้นดีอยู่ ขึ้นมาใหม่ๆก็นอนไปก่อน ฟังนี่ <coughs> ฟังนี่น้ำบ่ถึงพี่น้อง น้ำมาบ่ฮอด ก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันหันบ่เขียวเพราะว่ามันบ่แผ่เพราะว่าน้ำมายังบ่ถึง เพราะว่าหม้องนี้มันโน่นปรับที่บ่ได้นี่แหละพี่น้องปัญหาเรื่องมันปรับที่บ่ได้ มันก็เฮ็ดให้แห้งน้ำบ่มามันก็บ่บ่บ่หนา ถ้าหม้องใดมีน้ำมันก็หนาอยู่นี่แถวนี้ มีน้ำมันก็หนาอยู่ สิได้แทงห้องเข้ามาใหม่พี่น้อง เพราะว่าสูบน้ำมาแต่ฝั่งพู้นมันไกล สูบน้ำมา น้ำบ่ถึงน้ำซัวสิไหลมา สิได้แทงห้องจากนี่ตรงไปนี่มันสิมีห้องน้ำมานี่สิแทงห้องมาฮอดพี่ เอามีเอารถไถแทงห้องเข้ามาแล้วปล่อยมาใส่พี่โดยตรงเลย จังสิพอ อันซุ่นอันท่อนเทิงน่ะมันสิเป็น หญ้ามันมาเลใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เซิงนี่มันสิเป็นหญ้ามันมาเล หญ้ามันมาเลข้างใต้พุ่นสิเป็นหญ้าอันเนี้ย ตรงนี้เป็นหญ้ามันมาเลแท้ๆมันมันมาเล มันสิมีมันมาเลใหญ่ แล้วก็มันมาเลซื่อๆพี่น้องนี่ แต่ต้นคล้ายๆกันนั่นล่ะ บ่หนีกันดอกนี่นี่พี่น้องถ้ามันซุ่ม ถ้ามันซุ่มมันก็ขึ้นดีอยู่ แต่ขึ้นใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้หนาดอก แต่จะค่อยหนาไปของเพิ่นดอก ขอแต่ว่าเขาสูบน้ำใส่เรื่อยๆหรือให้มันซุ่มไป ถ้ามันมีต้นมีหนอมันแล้วมันสิขยายของมันเอง แต่ฟังนี่ที่มันบ่มีน้ำใส่นี่ ถ้ามีน้ำใส่มันก็สิเกิดอยู่นี่พี่น้อง น้ำมาบ่ถึงมัน แต่สิแก้ปัญหาเรื่องน้ำบ่ถึงมันอยู่ นี่ฟังนี่ ก็เป็นมันมาเลคือกัน <coughs> ก็เกิดอยู่พี่น้อง คือลงไปนี่สิเป็นแม็กหลง ซ่องส่งไปนี่ทั้งใต้พี่น้องเป็นหลง ฟังนี่เป็นยาหลง กับบ่หนีกันยาหลงมีขนยังหน่อย ยาหลงนี่ขึ้นยาหลงซุปเปอร์แม็ก ฟังนี่เป็นยาหลงพี่น้อง นี่ เป็นยาหลง จะเป็นยาคล้ายๆกันนี่แหละชนิดเดียวกัน แต่ว่าถ้าปลูกใหม่ๆ เพิ่นสิบ่ตั้งเด้พี่น้องบ่ตั้งเด้ แต่ว่าเพิ่นมักขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อ ของผมนี่ใส่ขี้ควาย แต่ว่าหันผู้ใดมีขี้หมูพี่น้อง แบบเป็นน้ำไหม เขาเจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูที่อัน เขาเจ้าเลี้ยงหมู แล้วน้ำล้างคอกหมูนะพี่น้อง เขาไปดูดน้ำตัวละมามาสมใส่กับน้ำแล้วสูบ สูบมาแล้วละลายน้ำมาเลยนี่ละลายมาน้ำกันสีงาม สีงามแห้ง หญ้าพวกนี้มันให้ปริมาณหญ้าหลายพี่น้องมันเป็นหญ้าเส้นใหญ่ แล้วก็หนาแน่นพร้อมสูง สูงสิมาเพียงแอวพวกนี้เพียงเอิกก็มีได้อให้มันให้มันปล่อยให้มันขึ้นสูง เพียงเอิกสองเมตรสามเมตรพุ่นแหล้ว ก็ถือว่าขึ้นอยู่พี่น้องขึ้นดีอยู่ แต่ว่าของผมมันปลูกแห้งแต่ว่ามันก็ตายส่วนหลายอยู่ ซุ่มที่มันแห้งถ้า ถ้าเขาอยากให้ปลูกให้มันอันเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ คือปลูกน้ำ ปลูกแบบน้ำ ของผมมันปลูกแห้งฟังนั่นโน่นนี่ พี่น้อง ฟังนี่มันโน่นน้ำบ่ถึงมัน นี่โน่น ก็ขึ้นอยู่ มันก็มีห้อยซุ่มอยู่ แต่ก็ขึ้นแต่ว่ามันหันบ่น้ำบ่ขังน้ำบ่มามาเพิ่นหันมีน้ำมามาแน่จักหน่อยเนี่ยมัน ดินซุ่มๆแล้วมันก็สิขึ้นดีพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เนี่ยดินน้ำมาบ่ถึงมัน มันมันแห้ง มันแห้งพี่น้องยังขาวยังก็ขึ้นอยู่ เดี๋ยวมันหนาเองดอกพี่น้อง มีน้ำมีหยังใส่มันก็หนาอยู่แต่ว่าก็ สำหรับผู้ ผู้บ่มักหว่านน้ำก็หว่านแห้งก็ได้อยู่ แต่ว่าหันหว่านแห้งมันสิเกิดบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกันกับหญ้าแพงโกลาแหละพี่น้อง ถ้าเราปลูกแบบน้ำมันสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปลูกแบบแห้งนี่ก็บ่ร้อย แต่ว่าก็ปลูกก็ก็อันนั้นอยู่ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่พี่น้อง ปลูกมันก็ถือว่ามันอันนั้นอยู่ มันก็เกิดอยู่ นี่แหละพี่น้องพามาเบิ่ง หญ้า หลงซุปเปอร์แม็กหญ้ามันมาเลพี่น้อง เบิ่งเห็นผู้ใด คิดอยากจะปลูกก็ปลูก แห้งก็ปลูกได้อยู่ แต่ว่ามันหันสิบ่เกิดดีเท่าที่ควรคือเราปลูกเปียก หันปลูกเปียกแบบ ตมแล้วมันก็สิเกิดดีกว่ากัน แต่ว่าหญ้าทุกชนิดก็ต้องมักฝุ่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อันขาดฝุ่นก็บ่ค่อยอันนั้นเด้ ฝั่งนี้มันเป็นหญ้าแพงโกลาแต่ว่ามันก็หลายปีแล้วดินก็แก่นแล้ว แต่ว่ามันก็ขึ้นบ่เร็วปีนี้สิได้ อันซั่วหญ้าพวกนี้ใหญ่ มันใหญ่พอเฮ็ดพันธุ์ได้ผมก็สิมาโละหญ้าพวกนี้ออก ตัดไปให้งัวกินแล้วก็ไถ ไถโลกออกก็เฮาก็เอาพันธุ์เฮาเฮาเจ้าของมาหว่าน ก็ขยายพันธุ์เอาเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อหลายซื้อพันธุ์ซื้อไปน้อยๆสักวัน ไปปลูกพอให้เป็นแนวแล้วเฮาจังไปขยายไปขยายพันธุ์เอา เพราะว่าหญ้ามันมาเลนี่มันแพงเด้ โลละสิบบาทพี่น้อง โลละสิบบาท อันนี้ก็อีกรออีกจักสองเดือนสามเดือนก็คือสิได้เฮ็ดพันธุ์อยู่ ก็คือสิหน้าฝนนี่อาจจะ ได้แบ่งปันให้พี่น้องอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงขยายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องสรุปแล้วก็คือเกิดดีอยู่ ขอสำคัญต้องมีน้ำหดตลอดพี่น้องหดอาทิตย์ละเที่ยก็ได้หรือว่าสิบเดือนละสองเทื่อสามเทื่อก็ได้แล้วแต่ เบิ่งดินเฮาเบิ่งความแห้งความชื้นมันเอาซุ่มๆซ้ำนี่แหละบ่ต้องไปมันเปียกหลายดอกพี่น้อง นี่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ